สนับสนุนโดย ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน True Move H สี่ จี Plus กะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตราอร่อยดี และผู้เข้าแข่งขันคนสุดท้ายของวันนี้ เขาคือครูสอนร้องเพลงที่หลงรักในเพลงการ์ตูน
สวัสดีครับ ดิฐวัฒน์ ฉายแก้วรุจิกรครับ ชื่อเล่นชื่อปอนครับ ปีนี้อายุ สามสิบห้า ปีครับ มาจากจังหวัดเชียงใหม่ ตอนนี้วันเสาร์อาทิตย์เป็นครูสอนร้องเพลงครับ วันธรรมดาก็เพาะพันธุ์กุ้งสวยงาม ตอนนี้ผมอายุ สามสิบห้า แล้วเนาะ แต่ผมก็ยังชอบดูการ์ตูนอยู่ <laughs> คือชอบดูการ์ตูนที่ติดมาตั้งแต่เด็กเลยครับนะครับพอเพลงการ์ตูนขึ้นมาปุ๊บเราจะร้องได้ทันทีนะครับ มันก็เลยทำให้เราเหมือนซึมซับอะปลูกฝังเรา แล้วเราเป็นคนชอบร้องเพลงด้วย เราก็เลยคิดว่าเฮ้ยเราจับเพลงเพลงการ์ตูนมาเล่นกันดีไหมอะไรเงี้ยตอนสมัยมหาลัยอะไรเงี้ยครับ พอเราจับมาเล่นปุ๊บเนี่ยคนรู้จักเพลงนี้กันหมดเลยและเฮกันหมดเลย แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนชอบเพลงการ์ตูนเยอะมาก ก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเพลงการ์ตูนมันเจ๋งไง ร้องเพลงกลางคืนประมาณ ผมว่าเกินสิบปี คือร้องเพลงนี้ไม่มีวันหยุดนะครับ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเรารู้สึกว่าเสียงเราแปลกไปเป็นตุ่มในเส้นเสียง หมอบอกว่ามีสองอย่างก็คือไม่พัก ก็ต้องผ่า เราทำได้เรื่องเดียวที่มันดีอะ แล้วอยู่ๆมาวันหนึ่งมันกลับมา มันมีแนวโน้มว่าเราจะทำมันไม่ได้อีกเลยอะไรเงี้ย ก็เลยแบบแซดมากครับช่วงนั้นจิตตกมากครับ ช่วงพักไป ก็ไม่ได้พักไปเลยนะครับ ก็ยังมีสอนอยู่ มันเลยทำให้เราก็ยังได้ใช้เสียงบ้างนิดหน่อย มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเออเสียงมันเริ่มมา ก็เลยมีความหวังว่า จะกลับมาร้องเพลงได้อีกครั้งหนึ่ง เวที The Voice เป็นเวทีแรกเลยครับ ที่เสียงเริ่มจะมาแล้วก็เราก็เริ่มแบบใช่เลย ผมหวังมาหลายซีซั่นแล้ว แต่ว่าเสียงมันมาซีซั่นนี้ <laughs> ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่นะครับ ครอบครัวนะครับ น้องภรรยานะครับ ที่ให้กำลังใจผมมาตลอด ก็มั่นใจระดับหนึ่งนะครับ ว่าเพลงที่ผมเอามาร้องวันนี้ ผมว่าทุกคนชอบแน่นอน ก็จะทำให้ดีที่สุดครับวันนี้
光る雲を突き抜け Fly away Fly away 体中に広がるパノラマ顔を蹴られた地球が起こって起こって火山を爆発させる。溶けた氷の中に恐竜がいたらの地球みたいね。 Come on! シャラヘシャラ何が起きても気分はヘロヘロカバー。シャラヘシャラ胸がバチバチするほど騒ぐ元気玉。シャラヘシャラ頭から炎が夢すめきょめる。シャラヘシャラ映画のウルトラセットで顔もあいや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 スパキ冒険を始めます。カメカメハ。
สวัสดีครับโงกุล
สวัสดีครับ
โอ้โห ไม่นึกไม่ฝันจะมีคนเอาเพลงนี้มาร้องประกวดดราก้อน บอลครับผม แนะนำตัวเองนะครับ
ครับชื่อดิฐวัฒน์ฉายแก้วรุจิกรครับอ่าชื่อเล่นชื่อปอนครับ
โอ้โหเป็นคนชอบเพลงแนวอย่างนี้เหรอครับ
ชอบเพลงการ์ตูนครับ
อ๋อโหสนุกมากตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนครับ
อ่าตอนนี้เป็นครูสอนร้องเพลงครับเสาร์อาทิตย์แล้วก็วันธรรมดาก็อ่าเพาะพันธุ์กุ้งเครฟิ
โอ้
ฮะ
ช
สอนร้องเพลงแล้วก็ไปเพาะพันธุ์กุ้ง
สุดยอดอ่ะ
สอนเด็กๆที่โรงเรียนนี่สอนร้องเพลงการ์ตูนหมดเลยไหมครับ
<laughs> เป็นบางคนครับพี่เป็นบางคน
บางแล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบ
ครับ
แต่ยอมรับว่า power ดีเลยนะ
ร้องกัจจังได้ไหมครับ
กัจจังเหรอครับ
อืม
อาราเล่
อะลาเล่ด้วยเหรอครับ โอตาคุ
ผมขอผมขอโดเรมอน
โดเรมอนด้วยเหรอครับ
อิกิโตปจิกโนโตกจิกตุกเช
อันนายูเนฮันนายูเนกิอารุคารุเคโยมินนามินนามินินาเอเนกานากินาอันนายูเนคันนายูเนกิอารุคุเดรุโจราบอิกิริโอคิไทนา
เฮ้
はいやってくったอังอังおても大好き
โดราเอมอน ชอบอ่ะ
วันนี้เสนอตอน
ถูกใจ
มาเดอะไวท์ดีกว่า โอ้โหแจ๋ว
ผมประทับใจในตัวคุณมากเลยผมชอบ
ขอบคุณครับพี่ก้องครับ
ผมชอบพลังเสียงคุณมากครับก็อยากจะเชิญให้มาอยู่ทีมผมนะครับ ผมไม่คิดว่าคนอื่นจะหันมาเลยตอนแรกผมสบายใจอยู่หันมาอยู่คนเดียว ผมกำลังสบายใจมากครับสักพักหันสี่อีก
คือมันกระชากไง เป็นพลังกระชากออกจากเก้าอี้อะ <laughs> อย่างนี้เลยอะค่ะ
และดอกสุดท้ายมีนี่ด้วยนะ
ปล่อยพลังแสง
คือเอาตรงๆผมไม่รู้เรื่องเลยว่าเพลงพี่ร้องเนี่ยหมายถึงอะไร ผมฟังตั้งแต่เด็กแล้วผมก็ไม่รู้ว่ามันหมายถึงอะไรแต่ว่ามันมีพลังงานบางอย่างที่พี่ร้องขึ้นมาแล้ว มันทำให้เรารู้สึกอยากไปมีส่วนร่วมกับพี่
เป็นการ์ตูนที่ชอบที่สุดเลยไหมครับ
อ่าจริงๆผมดูหลายเรื่องครับจะเป็นแฟนเซนเซย่าครับ
โอ้โห
แฟนเซนเซย่า
ผมอยากฟังเขาร้องเซนเซย่านี่จัดซะหน่อยได้ไหมฮะ
抱きしめた心のコスモ熱く燃やせ奇跡を落とせ傷ついたままじゃいないと時間にあった遥か街がペガサスファンタジースさ夢なきは誰も奪えない心のすまさらから先生や夢はみな先生や明日のさ先生や日が差すのより先生や今こそ羽ばたけ。
มัน
สุดยอด
มันไม่ได้ร้องง่ายๆนะแต่ละเพลงที่เขาร้องได้เนี่ย
ขอเซเลอร์มูนได้ไหมคะ
วันนี้น่าจะไม่เหมาะครับพี่
พวกผมอยากได้คุณกันทุกคนเลยตอนนี้
คือผมร้องดราก้อน บอลเนี่ยอยากได้แบบใครสักคนเป็นผู้เฒ่าเต่า มาสอน <laughs> สอนวิชา
ผมยอมเป็นผู้เฒ่าเต่าก็ได้
ผมว่าเราสี่คนเนี่ยเฮียเหมือนผู้เฒ่าเต่าสุดแล้ว เฮียขาดกระดองอันเดียวเท่านั้นเอง
โอ้โห แม่ถ้ามึงถอดหมวกนี่ก็คูลิลินเลยนะ
สรุปผู้เต้าผู้เต้าเต่า ผู้เต้าอ่ะ ผมขอโทษทีพูดไม่ค่อยชัดพูดไม่ค่อยชัดสรุปผู้เท่าเต่าของพี่คือใครครับ
เราไปออกตามหาดราก้อนบอลกันเถอะ
เอางี้ดีกว่าครับใครสามารถตอบคำถามผมได้ผมอยู่กับคนนั้น
เว้ย เออ คำถามคืออะไรอ่ะ
เอาผมถามว่าในเรื่องดราก้อนบอลแซดนะครับผม อยากจะได้ชื่อตัวละครหนึ่งตัวที่เป็นตัวโกงครับใครก็ได้ครับ
ไม่เอาผู้เท่าเต่าแล้วเหรอครับ คือคุณลิลินก็ได้ใช่ไหมถ้าคุณลิลินตอบได้เนี่ย
พี่ พี่ดาเคยดูไหมครับ
พี่ด้าเคยดูเซเลอร์มูนค่ะ
เซเลอร์มูน
ดราก้อนบอลแซดเดี๋ยวผมโทรถามหลานผมแป๊บหนึ่งนะครับ
พิกโกโล
พิกโกโลโอเคถูกต้องครับ
เบ๊ะ
สบายใจ
อ่าผมว่าโอตาคุแบบผมนะครับก็ต้อง อ่าขออยู่กับโอตาคุเหมือนกันนะครับขอเลือกพี่โจครับผม
นี่ครับ
สนุกมากค่ะ
โอ้โห
ไงบ้างเหมือนยอดมนุษย์จริงๆเลยนะ
ตื่นเต้นครับตื่นเต้นมากเลยแต่ว่าไม่คิดว่าจะหันมาทั้งหมดเลยเลย
แต่ไม่รู้สึกว่ามีความตื่นเต้นเลยเนาะโค้ชดีตั้งแต่แรกเลยค่ะสุดยอดมากๆเลยนะแล้วเดี๋ยวเจอกันรอบหน้านะคะยินดีด้วยค่ะค่ะเชิญค่ะ
Blind Auditions ในสัปดาห์ที่ ห้า ได้จบลงไปอย่างสนุกและเข้มข้นโดยตอนนี้โค้ชก้องได้ลูกทีมเพิ่มไปอีก สอง คน คือคุณโจ๊กและคุณแต๊กรวมเป็น สิบเอ็ด คน โค้ชดาได้ลูกทีมเพิ่มไปอีก สอง คน คือคุณโอและคุณชีน่ารวมเป็น สิบ คน โค้ชโจอี้บอยได้ลูกทีมเพิ่มไปอีก สอง คน คือคุณภาวินและคุณปอนรวมเป็น สิบ คน และโค้ชสิงโตได้ลูกทีมเพิ่มไปอีก สาม คน คือคุณเร่ คุณปอและคุณปลา รวมเป็น สิบเอ็ด คน และนอกจากความสนุกในรายการแล้ว คุณผู้ชมสามารถติดตามความเคลื่อนไหว และเบื้องหลังรายการ พร้อมทั้งเล่นเกมรับของรางวัลได้ที่แอปพลิเคชัน The Voice by TrueMove H สี่ จี Plus ดาวน์โหลดได้ที่ App Store และ Play Store รอบ Blind Auditions ของ The Voice Season ห้า เหลืออีกเพียงหนึ่งสัปดาห์เท่านั้น การเฟ้นหาและแย่งชิงผู้เข้าแข่งขันครั้งสุดท้ายจะจบลงอย่างไร ติดตามได้ใน The Voice Season ห้า สัปดาห์หน้า
ฉันดีใจที่มีเธอ ฉันดีใจที่เจอเธอ
คือถ้าเกิดพี่ train ให้อ่ะพวกเราไม่ต้องเปลี่ยนคีย์ไงเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เธอคือกำลัง
เราก็จะร้องเพลงแนวเดียวกัน แล้วเราก็จะแรปเหมือนกัน แล้วเราก็จะเต้นแล้วเราก็จะอ่าอ่า
พี่อาจจะทำท่าแบบนี้ไม่ได้ แต่พี่ดีดกีตาร์ได้ครับผม
ข้างบ้านทะเลาะกันหนวกหูสองฝั่ง